เอาละครับและแล้วก็มาถึงวันที่ ผมจะต้อง ล่ำลากับน้อง เวฟประวานเท่าเจ้าเล่ห์ของผมนะครับก็คือ สรุปก็คือต้องขายเวฟประวานนะครับเพราะว่า มันด้วย ที่บ้านตอนนี้มันมีรถอยู่หลายคันด้วยกันนะก็ เวฟประวานตัวนี้ก็เลยขายแล้วพอดีพี่โจ๊ก มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างที่โรงงานของพี่โจ๊กเขาอยากได้เอาไว้ใช้ทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยทำการ ขายซะนะครับก็ ตรงนี้ก็คือแกะของแต่งออกหมดเลยนะก็เหลือแต่เครื่องกับท่อที่ทำนอกนั้นก็จะเป็นของเดิมติดรถหมดเลยนะครับชิวหน้า ก็ของเรานะครับก็ล่ำลานะ น้องก็อยู่กับเรามาประมาณ 50,000 โลนะก็เยอะอยู่นะ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะแล้วก็เครื่องยนต์เพิ่งฟิตให้ใหม่นะครับตัวนี้ วิ่งดีสตาร์ทติดทีเดียวชึ่งๆแต่ว่า มันจะจอดนานนิดนึงอาจจะต้องไป boost แบตเตอรี่นิดนึงนะครับเพราะว่าลูกสูบมันโตกว่าเดิมมันจะตอนติดมันจะ แอะนิดหน่อยนะครับโอเคก็วันนี้มาถ่ายคลิปล่ำลาน้องเวฟปาวานนะโอ้โหไปลุยกันมาหลายแหล่งหลายที่แล้วเกินนะครับ นี่ก็ จะมีเป็นวัดรอบติดไปให้เพราะว่าวัดรอบแกะขี้เกียจแกะนะเพราะว่านี้มันก็จะเป็นรอยกาวก็เลยอ่ะ ติดให้เขาเผื่อไปดูวัดรอบได้นี่ โอ้เครื่องแรงมากครับตอนนี้ นะได้ไปตอนที่เพิ่ง ลงตัวทุกอย่าง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับน้องเวฟปาวานของผมนะก็มาถ่ายคลิปล่ำลาโช้คหลังก็เปลี่ยนนะของเดิม ใส่ไปให้นะครับแล้วก็สองข้างนี้ โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้โซ่สเตอร์ใส่เป็นเบอร์34เลยนะ แล้วก็ยางใหม่ของดีโตนล้อหลัง แล้วก็ใส่แม็กเดิมข้างหน้าเป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ตร้าซิตี้นะครับก็ใหม่หมดนะครับผ้าเบรกใหม่ของ RCB สีแดงนะครับ โอเค ก็ถ่ายคลิปเดี๋ยวรอช่างเข้ามาดูรถแล้วก็ ยกรถถ้าเขาโอเคลงตัวขายปุ๊บก็เราจะเป็น project ตัวใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าติดตามว่า รถใหม่จะเป็น project อะไรนะครับก็ฝากก็คงจะเป็น สาย touring เหมือนเดิมแต่ดูก่อนว่ารถจะทำได้แค่ไหนนะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายน้องปาวาน <laughs> ไปแล้วครับท่านพี่น้อง <laughs> นี่ไปอยู่กับพี่เขา <laughs> โอเคบ๊ายบาย ครับก็ขายเรียบร้อยนะครับก็ไว้ ค่อยว่ากันใหม่ คิดถึง นี่เราเพิ่งสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับก็เทปนี้เป็น ตอนแรกนะที่หลังจากวันที่ผมได้ขายเจ้า เวฟประวานไปนะครับก็เอารถ คุณแม่นะครับก็คือเจ้า 125S นะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆรู้จักกันก็คือเจ้าหัวเถิกนั่นเองมันจะเป็น 125 ตัวหัวเถิกนะครับ ก็ เอาไปทำการบิ้วเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็กำลังจะทำ ชุดสีนะครับก็เดี๋ยวสำหรับทริปนี้เนี่ยก็จะเดินทางกันไปที่ร้านน้องสนนะเพราะว่าสนเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกอะไรแต่งของ 125 แล้วก็พวกเวฟอะไรเงี้ยเยอะมากก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเลือกซื้อแบบไหนนะเพราะว่าสีเดิมของรถเนี่ยมันเน่ามากแล้วก็แม่เคยไปให้ร้าน แบบไม่ค่อยมืออาชีพทำอ่ะเขาติดสติกเกอร์แล้ว แกใช้ไอ้ที่พ่นไอ้ไดร์เป่าผมมาทำรถผมมีปัญหารถแม่แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรเขาแต่ก็คือ <laughs> แต่ถึงรุ่นเราแล้วเราก็ควรที่จะให้มันแบบสมบูรณ์นะเดี๋ยวลองไปคุยกันที่ร้านสนกันว่า ไอ้ชุดสีของ 125 ตัวหัวเถิกเนี่ยยังมีไหมแล้วก็มีแบบไหนให้เลือกบ้างอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราลองเดินทางไปที่ร้านสนอะไร แต่งกันครับผมโอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้านสนเลสซิ่งช็อปนะครับก็มารอ น้องสนเจ้าของร้านหุยใส่ถุงมาให้แล้วด้วย ขอบคุณครับทักทายน้องสนหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกพี่
เลยนี่ชิ้นนี้แล้วชิ้นเนี้ยมันต้องมีด้วยไหมเนี่ย
มีให้แล้วไง
อันนี้มันอยู่ในชุดด้วยเหรอ
ใช่เพราะมันเป็นสี
ไรเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้
เดียว
หรือว่าทาดำๆแล้วมันจะดีขึ้นไหม
เบิร์ดดีครับ
ต้องเบิกแล้ว อันนี้ก็มาสั่งร้านอะไรน้องสนครับเดี๋ยวสนอันนิดนึง
ครับ
เป็นความรู้ร้านสนก็คือมีอะไรชุดสีอันนี้คือของตรงรุ่นเลย
ลงรุ่นครับผม
น้ำเงินดำอันนี้ของร้านสนนี้มีแบบมันเป็นแบบไหนบ้างมีกี่แบบนะที่ร้านสนขายอยู่อะ
เป็น ABS นะเนี่ย ที่เป็นของแท้ลายที่มันเหมือนของแท้ศูนย์เหมือนรถออกใหม่อ่ะมีทุกแบบเลย
แต่ว่าไม่มีลายแบบ
แปลกๆอะไรพิสดารไม่มี
ไม่มีคือจะเน้นโทนเดิม
คือแบบกงรุ่นครับ
กงรุ่นนี่นะ <laughs> แล้วไอ้อันนี้แบบมีให้เลือกราคายังไงวะนะมีสองเกรดใช่ไหม
ใช่ครับมี ABS
เฮ้ยทำไมนี่ผมเห็นคุณหัวเธอเต็มร้านเลยเนี่ย
รอทำครับ
รอช่างนะเนี่ย
รอขึ้น
อุ้ยข้างในนี้หัวเธออีกคันด้วย ไอ้เกตงานเยอะว่ะตอนแรกไอ้เกตทำพอดีเลยว่ะ เปลี่ยนใจละ พิมพ์ถามเจ้าของร้านว่าถ้ากูสั่งส่งรถวันนี้ปีไหนช่างเริ่มทำให้กูเสร็จ ว่ากูยกซื้ออะไรไปก่อนเฮ้ย อะไรเนี่ย น้ำปัดอันเนี้ยของแม่ผมมาคืนเนี้ยมันก็แบบ เป็นรอยก็ซ่อมได้หมด รับทำด้วย
ได้ไหม
ไอ้ตรงนี้ยุ่ยๆก็ได้หมด
ได้
ไม่ขึ้นอะไรขึ้นได้หมดเลย
ได้
เดี๋ยวผมให้ช่างถอดมาให้
ได้
นะเดี๋ยวประมาณก็ ช่างถอดบ้าน <laughs> กูก็รู้
ช่างมันเถอะ
ช่างมาเถอะแล้วของอะไรนะมีความรู้หน่อยดิมันมีของแท้ของอะไรนะ
ของแท้กับ ABS พี่
อันนี้ที่ผมสั่งเนี่ยคือเป็นเกรดอะไรนะ
ABS
ABS คือ
ABS คืองานรองที่มันไม่ใช่ของแท้คำว่า ABS อะ ABS มันเป็นชื่อพลาสติกพลาสติก ABS
ครับ
อันนี้เป็นงาน NCA คือยี่ห้อ NCA
NCA
NCA ABS
แต่คือไม่ใช่ของแท้โรงงาน
ไม่ใช่แท้ Honda
อ๋อไม่ใช่ Honda
ถ้า Honda มันก็คือ Honda ABS
อ๋อแล้วอย่างนี้อย่างตัวนี้อันนี้ก็ทำเหมือนกันธรรมดาเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้ก็คือของผมคือแบบนี้
ใช่
เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ มีติ๊กเกอร์ให้ด้วยราคานี้แล้วปกติถ้า
ใช่
Honda คือต้องซื้อแยกไหม
Honda ก็ทั้งชุดอะประมาณ 5,500 แล้วแต่ลาย
มีสติ๊กเกอร์ด้วย
เกิดด้วย
อันนี้ของผมก็คือแบบนี้ตรงรุ่นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเงาเงาอันนี้ก็ธรรมดาเหมือนกัน
ก็ใช่เนี่ยเหมือนของพี่ซันเลย เนี่ยประกอบแล้วก็เป็นประมาณนี้เลย
มันจะสวยอย่างนี้ป่ะก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไล่ๆทำดูไอ้ประกับมืออันนี้ก็คือมีมาให้
ใช่ครับ
ปอกแป๊ก
สวิตช์ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวสวิตช์จะดูตัวเก่าก่อนแล้วสวิตช์ต้องทำไงมีที่ร้านนี้มีไหม
มี
เดี๋ยวลองไปให้ช่างใส่ก่อนแล้วถ้าขาดอะไรก็แต่อันนี้ต้องซ่อม
ได้ ใช่ครับพี่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจสตาร์ทมือเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้อุดหนุน น้องสักหนึ่งชุดไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้ช่างประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงมาให้เก็บงานประมาณนี้ค่อยๆทำนะครับโอเคจ้ะ ประมาณนี้ ระหว่างรอส่วนมันจัดอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะลองเช็คคันนี้ครับคันนี้เขาบอกลูก54ฟังเสียงกัน อ้าวเฮ้ย โอ้โห โอ้โหฟังเสียงครับ ว้าวดับไปแล้วครับบึ้มมากบึ้มจัด นะครับสีแดงครับวันนี้ นี่ระหว่างนี้ระหว่างรอช่างนะ โอ้โหสตาร์ทมือด้วยครับตัวนี้ นะส่องไปเรื่อยรอน้องหยิบงานนะครับ ก็ใคร อยากหาอะไรนะก็แวะมาร้านน้องนะแนะนำกันนะครับสนเลสซิ่งก็ไปดูใน Facebook ก็เจอนะโลโก้ประมาณนี้แหละ นะเจ้าของร้านก็หน้าประมาณนี้ก็ช่วยสนับสนุนน้องมันไป
ตามข้างละ80อ้วนๆอย่างพี่อะ
คันละ80
เหนียวปะดูดิ
ได้อันนี้เบอร์เลยนะ20
20ดูดิเห็นมามันจะแบบ
นี่เอาน้ำมันพืชไหมเนี่ยโอลีนไหมเนี่ย
เขย่าดูก็รู้ว่ามัน 20ฮะ
น้ำมันพืชโอลีนนะไม่ใช่โชคโอลิงนะ
เพื่อจะเหนียวขนาดนี้
<laughs> โอเคอ่ะคิดตังค์เลยคิดตังค์มา มีอะไรบ้างนะมีชุดนี้ แล้วก็ชิ้นหน้ากับบังโคลนหลังใช่ป่ะ
คนหลังไม่มี
จ้ะ มีแต่บังโคลนหน้า โอเคเดี๋ยวเคลียร์มันก่อน ชุดสีอยู่นี่นะครับ น้ำมันอยู่นี่ครับ โอเคครับ อันนี้เปลี่ยนมันมีของเทียบธรรมดาอันนี้พอได้ไหมถ้าเปลี่ยนมันจะต้องยกแกงไหม
อันนี้ได้ อันนี้เปลี่ยนอันนี้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้คนละอันกัน
ไม่แล้วมันจะดูโดดไหม
คนละอันกัน
<laughs> มันจะดูโดดไหม
เอาเดี๋ยวขัดได้ อันเนี้ยขัดให้มันใส่ได้
แล้วมันจะคล้ายๆ
แต่อันเนี้ยมันแตกรายงานไง เราก็เปลี่ยนอันนี้อันเดียว
แล้วก็ท้ายช่างดูไฟท้ายหน่อย ผมจะให้ช่างเบิกแล้วแหละ
ก็เปลี่ยนครอบ
อันนี้ก็ขัดไม่ได้เนาะอ๋อนี่มีครอบขายอยู่แล้ว
ใช่เราก็ซื้อครอบเอา
อ๋อ
ซื้อครอบเอา
โอเคแล้วก็มีอะไรอีกไหม
ไอ้นี่ไอ้เนี้ยถ้า
มันก็กรอบๆแล้วนะเนี่ยเล็บครับก็นี่คือสภาพน้องหัวเธอของผมนะครับ สภาพยับเยินพอสมควรนะนี่ ก็เดี๋ยวเราก็จะชุบชีวิตน้องขึ้นมาใหม่นะครับ ชิ้นใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ของสดมาละ เนี่ยช่างก็จะค่อยๆไล่เก็บเครื่องด้วยนะครับ มาดูภาพตอนที่มันเป็นเดิมๆมันก่อนนะ บอก
ลูกค้าชอบ
สีซีดหน่อยๆ
อะไรมั้งคะ
<laughs> อ่ะหมดไหมครับ ยังได้อยู่ ได้ไหม หรือว่า
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะสเตอร์
เดี๋ยวถ้ามันเตอได้
อันนี้มันเบอร์อะไรอยู่เนี่ยแม่ใส่เบอร์อะไรอยู่มาวะ พี่นม36
36
ปกติไล่ลงสักหน่อยนะ
ก็ จริงๆจริงๆอ่ะมันต้องใช้ประมาณ10 14 34
34คันรุ่นเนี้ยนะ
ใช่
ก็เปลี่ยนโซ่สเตอร์14 34
โซ่เตอร์14 34
สูตรไปนะครับ14 34มีอะไรอีกไหมช่างจะได้เสร็จปล่อยช่างทำเลยฝาข้างนี่ปัดได้ไหมเนี่ยอีผุเนี่ย
ไหน ก็เก็บสีเอาเนาะ
ก็เป็นสีดำ เหมือนเดิมสีเดิมมันนะไม่ต้องไปพิเศษ
สีนี้นะ แล้วเห็นเขาคิดตัวหนังสือแดงกันจะเอาแบบนั้นไหม
ได้ช่างทำได้ปะล่ะ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ทำได้ผมก็จัดนะเอาจัดเลยแล้วเดี๋ยวช่างก็ทำไปเลย
ได้ตัวหนังสือแดงใช่ได้
ก็ได้ไม่ถ้าอย่างเงี้ยจบฉันจะได้รันเริ่มได้เลยไงมีอะไรอีกไหมช่างก็ดูหน่อยแต่จะมาทำนะแต่ว่าร้านเขาอยู่ที่ราชบุรีนะโชคหน้าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง โชคหน้าก็ตัดสินใจยังคงใช้เป็นของตอนแรกผมมี SPN อีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ใช้ของชัยโย เหมือนเดิมนะเพราะว่าให้มันดูคลาสสิกคลาสสิกไปด้วยกัน นะชัยโยมันจะนุ่มๆนิดนึงนะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคประมาณนี้เดี๋ยวฝากช่างไว้กดไปด้วยแล้วกันโอเคช่างนี่ช่างชื่ออะไรผมยังไม่รู้จักช่างชื่อ
ช่างเอ็มครับ
ช่างเอ็มนะเดี๋ยวช่างเอ็มจัดการให้แล้วเดี๋ยวมาดูวันที่มันเสร็จไม่รู้ชาติไหนเหมือนกันช่างนานไหมเนี่ยกี่ปีเนี่ย
ไม่นานหรอกครับ เพราะว่า
<laughs>
ถ้าผมเริ่มทำแล้วมันจะติดพัน ถ้าพ่นสีก็จะเล่นเก็บสีให้หมดกันเลย
ได้ ได้ก็เดี๋ยวจัดมา
ก็ จะเริ่มประกอบ
โอเค
ก็ช้าหน่อยแต่ว่าก็ คงไม่ช้ามาก
เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะจบยังไงรถ คุณนายฉันนะครับ โอเคครับโอเคครับประมาณนี้
ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้ชุดเบาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำที่ร้านสิ ว้าวนี่เลย ใจ เนี่ยเดิมก็ทำกับพี่อะไรร้านเนี้ย <laughs> จำไม่ได้น่าจะใช่อ่ะ แม่มาทำนานละ นี่อันนี้เราลองดูอันเดิมดู แต่นี่ก็คือโคมมันแท้อยู่ใช่ไหม อ๋อได้แท้อยู่
โฟมแท้ฟองน้ำแท้ค่ะเบาะเดิม
ของเทียมมันต่างกันเยอะไหมพี่ไอ้พลาสติกอันเนี้ย
เยอะค่ะถ้าพี่นั่งก็แตกค่ะ
มันก็บางกว่าอะไรเงี้ยนะ <laughs> แตกเลยเหรอ
กะละมังซักผ้าพี่
อ๋อคือเกรดอย่างนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยนะ อ๋อเออว่ะ คือพลาสติกแบบตองๆเลย <laughs> อ๋อ โหแล้วก็ไม่มีไอซีลยางอะไรให้ด้วยนะมาแบบบ้านๆเลยเนาะอ๋อนะครับอย่างนี้ของเราก็ มูรณะปฏิสังขรณ์รถแม่ เดี๋ยวลองดูนะครับอ๋อนี่คืออันนี้อ๋อของอ๋อแล้วนี่มันคือมันซุดมาเอามัน
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวซ่อมให้ไอ้พวกที่แหว่งแหว่งเนี่ย
น้ำมันเข้า แต่นี่มัน
แต่คือนี่ฟองน้ำเดิมฟองน้ำลูกติดรถมาเลยค่ะไม่ได้มีเสริมมีปาดอะไรเลย เพราะถ้าจะเสริมมันต้องเสริมจากฟองน้ำแผ่นพวกนี้ค่ะแล้วก็มานั่งเสริมเอา
ฉันอยากได้ เดี๋ยวให้มันแบบตรงนี้มันรับขึ้นมาอีกนิดนึงได้เพราะนั่งแล้วมันจะไหลไปตลอดเลยผมอะอ้วนไง มันพอที่จะมีหัวมันนิดนึงไหม
ก็ต้องเสริม
อย่างนี้แล้วก็เหลาตรงกลางลงไปข้างหน้ามันนิดนึงได้ไหม
จะเสริมแค่ตรงหัวหรือจะเสริมทั้งใบคะ
เอาแค่ตรง หัวก็พอตรงนี้มันก็นั่งได้ใช่ไหมมัน ข้างข้างๆอ่ะเอออย่างงี้ก็ได้ ได้ไหม โอเคเดี๋ยวให้พี่ลองดู
มันจะเป็นผลไหมอะ
เดี๋ยวกันนะ
จะเป็นผลไหมคะมันก็ถ้าเสริมก็เดี๋ยวก็จะแต่งให้มันเรียบกว่านี้แต่ก็คือมันก็หน้าหน่อยหนึ่ง
ก็ ดึงมาข้างในนิดนึงได้ไหมมันจะแล้วมันจะได้ใช่ป่ะ <laughs> มันเป็นปัญหาของคนอ้วนนี่มันจะไหลแล้วมันจะเจ็บก้นอ่ะเดี๋ยวลองคุยกันดูก่อนนะซ่อมตรงนี้นิดนึงนะอ่ะโอเคจ้ะ โอเคแล้วพี่วางแผนให้ ต้องเลือกริบบิ้นกับด้ายนะครับอันนี้เป็นด้ายแบบสีขาว
เทมา
แล้วก็ด้ายแดง และสีเขียวเป็นไงพี่จ๋าไม่มีแบบ สีเขียวไม่มี
เดี๋ยวมีแต่ตัวได้อะค่ะ
อ๋อนี่ได้สีคือแบบนี้โอ้นี่เรากำลังมา custom เบาะกัน อ๋อมันก็มีสีส้มสีเขียวสีแดงน้ำเงินนี่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อะไรกันดีท่านผู้ชม มันมีน้ำเงินด้วย <laughs> น้ำเงินเข้าแบบวะ เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะว่าจะเอาสีอะไรนี้เรามาทำเบาะกันนะครับที่ร้านราชบุรีนะร้านนี้ก็เป็นร้านชื่อว่าแสง เมืองปทุมนะครับผมก็เป็นร้านรับทำแบบ พวก เบาะต่างๆทำสีนะอันนี้ก็เอารถเอาตัว125ผม มาทำอัปเกรดนะครับรอดูชมแล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วเลือกแบบไหนยังไงนะครับงานนะครับสวยมากเลยนะก็เป็นของค่ายนี้นะครับนี่ร้านอยู่นี่นะครับ เดินด้ายแดงขอบสวยแล้วนี่ก็เสริมด้านหน้าขึ้นมานิดนึงนะครับนี่จะเห็นว่ามันมี ตรงด้าน เนินข้างหน้านี่สูงขึ้นแล้วก็ไอ้ตรงที่ยุบ ด้านข้างตรงนี้ก็ซ่อมแล้วนะครับจับไปก็สัมผัสได้เลยว่า น่าจะนุ่มมั้งก็ต้องลองไปใส่ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ เวฟ หัวเถิกของผมนะ ได้เบาะแล้วนะอันนี้เบาะโครงข้างในก็ เป็นโครงแท้นะยังแข็งแรงอยู่นะครับโอเคไป จบภารกิจเรื่องเบาะไปเรียบร้อยนะครับโอเค